นมัสการพระอาจารย์ครับพอดีผมเห็นคำถามในกลุ่ม Facebook ผู้ปฏิบัติธรรมเขาถามมาว่าทำอย่างไรจึงจะทำให้จิตว่างครับผม
ทำอะไรทำให้จิตว่าง
เพราะว่าเหมือนกับเขาคิด ฟุ้งซ่าน เยอะอะไรเงี้ยครับ
คือ ก็สุขสมาธินั่นแหละนะสมาธินั่นแหละทำให้จิตว่าง ถ้าเราอยู่กับสมาธิอยู่กับสมาธิอยู่เรื่อยๆบ่อยๆมันก็ใส่ใจอยู่กับอารมณ์สมาธิอย่างเดียวมันก็ไม่ไปรับอย่างอื่น นะแต่ในความหมายของพระพุทธเจ้าคำว่าว่างนี่ ว่างจากความเป็นตัวตนแล้วก็ว่างจากของของตน นี่อันนี้ความหมายของพระพุทธเจ้าคือว่างอย่างนี้ หมายความว่ายังมีอะไรทุกอย่าง มีครบทุกอย่างทุกเรื่องมีได้ สิ่งที่มีก็มีแต่ว่าไม่เป็นของของตน นะเพราะจะมันจะพัดพรากมันจะหลุดมันจะหายมันจะไปที่ไหนสูญหายไปมันก็ไม่มีความเสียใจไม่เป็นทุกข์ ว่างจากความเป็นตน ถ้าว่างจากความเป็นตน โอ้ยว่างจากความเป็นตนนี่มันเลิศที่สุดเลย นะมันจะมีการพัดพรากมีการนั่นอะไรมันก็ไม่มีไปเป็นทุกข์ นะมันก็จะเห็นแต่ธรรมชาติก็เห็นแต่ธรรมสัจจะ เห็นแต่ธรรมชาติมันกำลังไหลไป นะแล้วก็เกิดไอ้นั่นแล้วก็เกิดไอ้นี้เดี๋ยวก็ได้ยินไอ้นี้แล้วก็ได้ฟังไอ้นี้ เดี๋ยวก็ต้องไป ทำสิ่งนู้นทำสิ่งนี้ก็ทำไป แต่อย่าให้มีคำว่าตนเข้าไปแค่นั้นแหละเขาเรียกว่าว่าง พระพุทธเจ้า ตรัสกับใครล่ะกับโมคคลาช ดูก่อนโมคคราช เธอจงมองโลกโดยความเป็นของว่าง ถอนอัตตานุทิฏฐิความเห็นว่าเป็นตัวตนเสีย แล้วพญามัจจุราชจะมองไม่เห็นเธอนี่อันนี้สรุปแบบสั้นๆนะไม่เต็มร้อย นี่ประมาณนี้
ตรงเนี้ยอาจารย์ตรงคำว่าอัตตาเนี่ยอาจารย์คือสำหรับคนไทยจะหมายถึง ความเป็นตัวตนเขาจะมองมาที่ตัวตนของเราอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆผมว่ามันน่าจะมีความหมายที่กว้างกว่านั้นนะครับ
ใช่กว้างความหมายกว้าง ความเป็นเพราะว่าคำว่าตัวตนนี่มันเกิด มาตาเห็น มันเป็นเราเห็น ก็เป็นตัวตนแหละ หูได้ยิน ก็เราได้ยินก็เป็นตัวตน จมูกได้กลิ่น ก็เป็นเราได้กลิ่นก็เป็นตัวตน ลิ้นได้รส ก็เป็นเราได้รสก็เป็นตัวตน นะกายถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนไหวตึงก็เป็นเรา ใจ น้อมนึกคิดรู้ก็กลายเป็นเราหมดนั่นแหละโดยเป็นเรามันก็เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นความเป็นตัวเป็นตนไปหมดเลยยึดถือธรรมชาติยึดถือขันธ์ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่า ถ้าเห็นด้วยความเป็นธาตุเห็นด้วยความเป็นอายตนะ เห็นด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาทพระพุทธเจ้าบอกบรรลุธรรมเร็ว มันแปลกไหมล่ะ เห็นด้วยความเป็นธาตุ เห็นด้วยความเป็นอายตนะนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเห็นด้วยความเป็นธาตุ นะ สัทธธาตุเห็นเป็นเสียง เห็นเป็นรูปธาตุเห็นเป็นเสียงธาตุ กลิ่นธาตุรสธาตุ นะสัมผัสถูกต้องอะไรต่างๆเห็นด้วยความเป็นธาตุมันก็ไม่เป็นตนไง อะไรเห็นด้วยความอย่างนั้นแต่เห็นด้วยความเป็นตนเป็นตนเป็นตนมันก็ เพราะว่าคำว่าตัวตนที่ว่ากว้างอ่ะเพราะว่า มันมาทางไหนก็ได้ พอหูได้ยิน เราไม่บอกว่าโสสัทธธาตุเกิดขึ้นโสตธาตุ รับเสียงเราไม่เป็นอย่างนี้ติมันกลายเป็นหูฉันได้ยินเพราะเป็นหูฉันได้ยินมันก็ยังไงมันก็ต้องทุกข์ ยังไงไม่ต้องพูดแบบลัดขั้นเลยนะยังไงมันก็ต้องทุกข์เพราะว่าเมื่อใดที่มีการได้ยินว่าเป็นเราเนี่ย ตรงนั้นมันจะมีพระพุทธเจ้าเรียกอะไรเรียกอุปธิ หรือว่าพูดเบาๆกว่านั้นเรียกว่านันทิ มีความเพลิน มีความเพลินก็เป็นอุปธิ อุปธิก็คืออุปทานอุปธิเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเป็นสูตรเลย นะอุปธิไปแบกเอาไว้ไปทรงเอาไว้ ถ้าถึงอุปธิแล้วก็คืออุปทานแล้วมันโดดขั้นไปตั้งไกลแล้ว ข้าม ไปตั้งไกลแล้วเพราะฉะนั้นเลยตัณหาไปด้วยซ้ำ จริงๆมันมีตัณหาซ่อนอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าถึงอุปธิอุปทานนะมันโดดเลยตัณหาเพราะว่าตัณหา เป็นปัจจัยให้เกิดอุปทานแต่ว่าถ้าการดับนะมันจะดับที่ความจางคลายไปที่ตัณหา อุปทานเกิดไม่ได้ตัวตนก็เกิดไม่ได้ นะเพราะนั้น ดังนั้นแหละตรงนี้มันจึงกลายเป็นว่า เมื่อมันเห็น อะไรก็ตามเป็นตัวเป็นตน เป็นคนเป็นสัตว์ไปหมดถ้าสมมุติเราจะบอกว่าไม่เห็นเป็นตนไปเห็นเขาเป็นเขา ไม่ใช่เราแต่ว่าเห็นว่าเป็นเขาก็เหมือนกันนะที่จริงมันต่างกันโดยพยัญชนะโดยอรรถะเหมือนกัน เห็นว่าเป็นเขาอะ
ก็เป็นตัวตนแล้วอาจารย์
เท่ากัน
ก็อย่างเนี้ยสมมติว่าถ้าเห็นเนี่ยเห็นสองตัวเนี้ยถ้าเห็นในความเป็นแมวขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นอัตตาแล้วใช่ไหมครับ
ที่จริงเท่ากัน ใช่
อันนี้เรียกว่าอัตตาได้หรือเปล่าอาจารย์
ได้ นั่นแหละเป็นได้แต่ยิ่งไปบอกว่าเป็นแมวฉันโอ้อันนี้หนักเลยแล้วมันก็หนักทุกอันนั่นแหละมันก็รวมลงไปมันจบเท่ากันคือเป็นทุกข์เท่ากัน
ครับ
ในความว่าเป็นทุกข์นี่มันอธิบายเข้าใจยากคนก็เข้าใจยากเพราะเราเข้าใจคำว่าทุกข์นี่คนทุกคนก็จะนึกถึงเรื่องความเจ็บความปวดความอะไรนะ
ความไม่ได้ดั่งใจครับความ
เพราะว่าในรูปแบบของทุกข์โอ้โหมันเยอะแยะไปหมดเลยทุกข์108นะ มันเกิดได้คือพูดไม่หมดไม่ไหวแล้ว นะมันพูดตัณหา108กิเลส1,500ตัณหา108สมมติเราพูดแบบจำนวนกันหน่อย มันก็เกิดทุกข์ได้ทุกอย่างทุกตัวนั่นแหละ นะมันเกิดได้ดังนั้นแหละคำว่าตัวตนนี้มัน จะว่ายังไงดีอ่ะ จะอธิบายยังไงดีที่มัน
คือผมเคยได้ยินว่าบางคนก็แปลว่าว่างกว่าว่างเปล่าจากความหมาย ถ้าเกิดเราแปลแค่นี้มันจะกว้างกว่าไหมครับอาจารย์
ว่างเปล่าจากความหมายแห่งตัวเป็นตัวตน
แต่นี้พอ
ว่าง
ไปขยายความว่าว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนนี้มันจะตีแคบมาที่ว่าเหมือนกับว่า ตัวตนของเราอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้อาจจะไม่ได้มองไปข้างนอก ว่ามันมีความหมายเกิดขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ย
คือ มันตก เพราะว่าสำนวนมันก็ยากเนาะมันเข้าใจถูกมันก็ถูกเข้าใจไม่ถูกมันก็ยังผิดอยู่มันก็เป็นตัวตนอยู่ดี
ครับ
อันนั้นมันก็เลย
แต่ว่า
มันจะพูดยังไงดี
อย่างถ้าอย่างคำว่าอนัตตา ในความเป็นบาลีอาจารย์จะตีความว่ายังไง ที่มัน
อนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตน
ไม่ใช่ตนครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีตนนะ
ครับ
คือมันมี ทุกข์มันมีอริยสัจมันมีปฏิจจสมุปบาทมี แต่มันไม่ใช่ตน
ครับ
เพราะงั้นตรงนี้มันก็ความหมายเดียวกัน ก็คือว่า อนัตตา แปลว่าไม่ใช่ตนถ้าเราบอกว่ามันไม่มี มันเป็นนัตถิตา
ครับ
ถ้าเราบอกว่ามีมันก็เป็นอัตถิตา คือมีถาวรเที่ยงแท้ไอ้นัตถิตานี่ก็ถึงคือว่าพอหมดไปแล้วก็ศูนย์แล้วไม่มีอะไรเที่ยงแท้หมดจบไปเหมือนกัน แต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ตัดตรงตัวปัญหา ไม่ได้ตัด ก่อนจะมา ไม่ได้ตัดหลังไปพูดง่ายๆก่อนเกิดช่างหัวมันจะเป็นไรก็ไม่ต้องไปสนใจอ่ะ
ครับ
ตายไปแล้ว ก็ไม่ได้ใส่ใจแต่ตอนนี้ต้องทำตอนนี้ให้ดีที่สุดก็เลยต้องเป็นอนัตตา ให้เห็นความเป็นจริงของอนัตตาเพราะว่า มันถ้ามันยังต้องมี เหตุปัจจัยมันยังปรุงแต่งไปก็ให้เห็นโดยความเป็น อนัตตา นะ เหตุปัจจัยก็มันเหตุปัจจัย ไม่ต้องนับถึงที่ตัวตนของบุคคลของเรา สรรพสิ่งทั้งหมดเพราะไม่มีอะไรยืนลงไม่มีอะไรเป็นแก่นแท้หรือว่าเป็นตัวยืนลงเลย ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวพระพุทธเจ้าตรัสเป็น โอ้โหมากมาย ถ้านับเป็นชิ้นๆน่าจะเป็นหมื่นชิ้น ไม่มีตรงไหนมีแต่แล้วยืนยันไว้โดยพยานองค์ยืนยันองค์อาจแก้วกล้าไปเลยว่าให้ทุกคนพิสูจน์สอดส่องให้คนค้านให้คนนั้นดูตรงนั้น ถึงก็บอกใช้คำว่าอาฐานะใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้ใช้คำว่าอาฐานะ ไม่ใช่ฐานะ แล้วก็ให้สำนักพราหมณ์ทั้งหลาย แล้วก็ไม่เกินอย่างนี้ พระองค์ชี้ชัดเด็ดขาดลงไปอย่างนั้นเลย มันจะเป็นเรื่องเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้งหมดเลย เมื่อไม่นานนี้ก็ไปฟัง เข้าไปดู YouTube ไปดูอะไรแหละ เรื่องบางอย่างก็เหมือนกันปรากฏว่าก็อยู่ในวงของทิฏฐิ62เราก็เลยดูไม่ จะเรียกว่าดูไม่จบก็ดูพอเห็นนั่นนะว่าเห็นว่าโอ้มันเหลวคว้างก็เลย
ตัวอย่างว่าเขามีความเห็นว่ายังไงนะครับอาจารย์ อยู่หมายถึงว่าอยู่ในหมวดไหนของทิฏฐิ62ครับเชื่อว่าอะไรครับ
เขา ถ้าพูดไปมันจะพาดพิงค่อนข้างไปพาดพิงกันนะพาดพิง
อ๋อครับ
คือเขาบอกว่ายังมีสิ่งที่ เหนือพระเจ้าอีกเขาพูดอย่างนี้
อืม
ก็เลยเข้าข้อหัวข้อเป็นงี้ก็เลยเข้าไปดู พอเข้าไปดูแล้วเขาก็สับสนตัวเขาเองอะนะสับสนเขาก็บอกเขาประมวลเรื่องต่างๆและที่ต่างๆศึกษามาแล้วเขาก็มารวมลงตรงนี้แล้วเขาก็มาพูดเพราะว่าดูเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ดูไม่ได้ใส่ใจ
ครับ อืม ก็เหมือนก็ยังใช้หลักตรรกะเหตุผลอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เพราะว่า ใช้เป็นหลักตรรกะ เหตุผลเขาก็ใช้เหตุผลตรงนี้เป็นงี้อย่างนี้ตั้งคำถามขึ้นมาเอง แล้วก็วินิจฉัยชี้ชัดตัวเองลงไปว่า ถ้าเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้สิถ้าเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาก็สรุปเองว่าอย่างนี้มันก็ต้องอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆอย่างเราฟังดูแล้วมันมีช่องว่างเยอะไง มีช่องว่างเยอะที่เขาไม่เข้าใจอีกจนเยอะแยะมากเลยแล้วก็เพิ่งมาค้นไม่กี่วันเองก็เลยเราก็เลยรู้ว่า เราไม่ควรจะไปฟังแล้วไม่ควรจะไปฟังเรื่องแบบนั้น ดูแล้วมันก็ฟังได้ก็คงไม่ได้กำไรอะไรก็เลย เพราะนั้นตรงนี้คำว่าตัวตนเนี่ยคือมันว่างจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน ทุกอย่างมันก็มีเพราะนั้นจึงใช้คำว่าอนัตตา คำว่าอนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตนมีอยู่ นะ อัตโสอนัตโสอนัตโส ไม่ใช่ม้าสัตว์นี้ไม่ใช่ม้า อาจจะเป็นลาก็ได้ เป็น หมูก็ได้ แต่ไม่ใช่ม้า ตรงนี้ มันสิ่งที่มันมีก็คือมันมีเหตุปัจจัย มีเหตุปัจจัยให้เป็นไปเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่มี มันมีอยู่อย่างน้อยๆก็ เป็นทุกขลักษณะแหละ ถึงไม่มีใครเลยก็ต้องเป็นทุกขลักษณะแหละ ในสิ่งนั้นในการทำ เราก็เลย เวลาจะพูดก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไง จะทำความเข้าใจกับใครใครมีแง่ประเด็นสงสัยตรงไหนไม่ต้องถามเจาะจง
ครับ
ถามเจาะจง